สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยไทย สี่ห้าหก ช่องทางที่นำเสนอแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ฝากคำเตือนด้วยนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สองตัวบนงวดที่แล้วให้ตรงๆเลย สองตัวบน สองตัวบนให้ตรงๆ เจ็ดแปด เจ็ดแปด เข้า ออก สี่ เจ็ดแปด เข้าที่สองตัวบนนะคะ งวดนี้มาตามต่อนะ มาตามต่อกันว่าจะได้ตัวไหน ให้กันเลยไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องเรื่องมากเยอะแยะเลย เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนเก้า ทับสองพันห้าร้อยสิบหก สายวิ่งงวดนี้ สายวิ่งให้สาม สายวิ่งสายรูดสาม เด่นเด่น เด่นสาม วิ่งสาม วิ่งสาม วิ่งร้อยเมตร พันเมตรก็วิ่งไป บน สองตัวบน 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 สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เดี๋ยวจะฟันให้แบบ งบน้อยงบน้อยสำหรับคนงบน้อยนะแอดฟันให้นะ งวดนี้ฟันให้ที่ ตัวฟันฟันให้ที่ สามหก สามห้า สามแปด สามสอง ฟัน ฟันตัวเน้นตัวเน้น ตัวเน้นนะคะ เน้นที่สามหก สามห้าตัวเน้นจะแต้มสีส้มนะ สามแปด สามสอง ลุ้นว่างวดนี้จะฟันให้ถูกตัวไหม สำหรับคนงบน้อยเนาะ ตัวอื่นก็ ตัวรอง ตัวรองก็ใช่ว่าจับทิ้งนะตัวรองนะ งวดที่แล้วเข้าตัวรองนะจ๊ะ งวดที่แล้วเข้าตัวรองเด้อพี่น้อง ตัวรองกันไว้นิดๆหน่อยๆเด้อ อ่าสามศูนย์ออกบ่อยด้วยนะสามศูนย์ สามศูนย์ก็ออกบ่อยนะจ๊ะตัวสวยด้วยนะ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามสามเบิ้ลไม่มานานแล้ว สามสี่ สามเก้า สิบชุดสองตัวบน สองตัวบนสิบชุดแค่นี้นะคะ ถูกใจก็ไป หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยทั้งงวดที่แล้วถ้าคนซื้อถ้าคนซื้อถูกก็ ถ้าคนคนซื้อสลากก็ถูกทั้งรางวัลที่หนึ่งรางวัลข้างเคียง แค่นี้ งวดนี้คอยดูว่าจะมาตรงๆอีกไหมถ้ามาตรงๆก็คือไม่ไม่ไม่ต้องกลับนะคะบนอย่างเดียว สองตัวบนก็คือสองตัวบนอย่างเดียวถ้าออกล่างแอดถือว่าให้ผิดนะไม่ถูกนะถ้าถ้าภายในสิบชุดนี้ออกล่างถือถือว่าผิดนะคะ เพราะว่าให้บนเนาะฟันให้ที่บนเนาะงวดนี้ หวยไทย สี่ห้าหก แค่นี้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยมีเงินใช้ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าทนอย่าท้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ เดี๋ยวจะมีโชคมีลาภ ถูกมามีเงินใช้กัน ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ